สวัสดีครับผม ต้นกีตาร์ไม้นะครับ วันนี้ไม่ได้ซ่อมกีตาร์ครับ ซ่อมกระทะไฟฟ้าครับ เพิ่นว่าปุ่มกดมันเสีย ปุ่มกดมันกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แล้วก็ตอนแรกก็กะไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ก็เลย นึกขึ้นได้ถ่ายไว้ดีกว่าเผื่อใครที่อยากจะซ่อมเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราก็ถอดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเจอ แผงวงจรที่ติดกับตัว แผงแม่เหล็ก ด้านหน้าใช่ไหมครับ เราก็ถอดออกมาแล้วก็ ขันน็อตนะครับ แล้วก็ดึงสายแพรออก จากนั้นน่ะอันเนี้ยผมก็จะ มาดูว่าตัวไหนตำแหน่งไหนที่มันเสีย ผมก็จะไปบักกรี ออกนะครับ ก็ใช้ หัวแรง บวกกับ เป็นตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะตัวซับตะกั่ว แต่ผมไม่มีที่ดูดตะกั่ว ไม่ได้ใช้นะใช้ตัวซับตะกั่ว อันเนี้ยนะครับ ครับใช้ตัวซับตะกั่วไปเรื่อยๆนะครับซับ จนมันหลุดออกมา พอเรา ซับตะกั่วแล้วก็ดึงตัวสวิตช์ออกมานะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นสวิตช์ เปิดปิด แต่พอเราได้เสร็จแล้วเราก็จะเอา ตัวนี้นะครับ ไปหาซื้อ ก็ซับไปเรื่อยๆนะครับซับจนกว่า มันจะเอาออกได้นะ เนี่ยพอดึงออกมาแล้ว หน้าตาก็ ตัวเล็กๆ ใช้ครีมดึงออกมานะครับ ต้องระมัดระวังระวังสายปริ้นมัน หลุดนะ ไม่ถึงสายวงจรนะครับนะ แผงวงจรมันอาจจะเสียเนี่ยเอาออกมาแล้วนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วก็ เอาตัวนี้นะฮะไปหาซื้อตามร้านอิเล็ก ก็เดี๋ยวผมก็จะ ออกไปซื้อเลย ตัวประมาณสัก ไม่เกิน10 บาทนะครับ5 บาท10 บาทนะครับ นี่เอาตัวอย่างไปด้วย ง่ายต่อการเทียบ อันนี้ผมซื้อมาแล้วแล้วผมใส่แล้ว แล้วผมก็ลืมกดอัด อันนี้คือใส่ไปแล้วนะ อันนี้คือ ซองที่ซื้อมา3ตัว ซื้อมาเผื่อไว้เดี๋ยวตัวอื่นมันเผื่อเสียอีกนะ พอใส่ไปปุ๊บก็บัดกรีเรียบร้อย ต่อไปเราก็มาประกอบคืนนะครับ ก็ ต่อเข้าเหมือนเดิมง่ายๆนะครับไอตัว หัวเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไร ใส่รูเดิมแล้วก็บัดกรีแค่นั้นเอง ไอตอนเอาออกยังจะยากกว่านะครับนะ อันนี้ก็ มาทำการ ประกอบคืนที่เดิม แต่จริงๆอันนี้ผมประกอบผิดนะจริงๆมันต้องไป เอาบอร์ดเนี่ยไปประกบกับตัวแผงวงจรก่อนแต่นี่ผมดันเอา สายปริ้นมาเสียบก่อนสายมันสั้น ก็เลยทำให้ มันประกอบยาก อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องได้แกะออกมาก่อน แกะใหม่แล้วก็ เอาบอร์ด ไปติดที่หน้าแผงวงจรก่อนเห็นไหม มันทำงานยาก นะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ข้าม ก็จะกรอความเร็วไป อันนี้พอ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเทสกัน ว่า มัน ได้ผลไหม หรือว่าต้องส่ง ร้านอิเล็กที <laughs> มันจะเสียหรือมันจะ ดีนะครับ ทุกท่านก็สามารถทำเองได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าส่งซ่อมก็อาจจะ ไม่รู้ว่าเขาคิดราคากันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมว่า อะไรที่ซ่อมเองได้ก็ซ่อมเองนะครับ สวิตช์แบบนี้มันก็คล้ายๆสวิตช์ เอฟเฟกต์ครับ multi effect หรือว่าพวกเอฟเฟกต์ก้อน หรือว่าเอฟเฟกต์อะไรที่มัน ใช้สวิตช์แบบเนี้ย ผมก็ ไปหาซื้อมา เอาไปเทียบ ให้มันตรงนะฮะ อันนี้เราก็มาลอง test กันครับ เสียบปลั๊กไฟดู ชัดๆชัดๆกดปิดเปิดปิด ที่มันขึ้น EQ นี่คือ Error ครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอากระทะไฟฟ้าวาง ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ